สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับช่องผมนะครับ taladnatvintage จะมา รีวิวนะครับเป็นวิทยุนะครับวิทยุ ขนาดเล็กนะครับของ ITT นะครับ ITT SCHAUB LORENZ นะครับก็ของ ITT นี่ก็จะเป็นเยอรมันอยู่แล้วนะครับแต่ตัวนี้มันจะเป็น วิทยุ ขนาดเล็กนะครับเนี่ยผมเทียบให้ดูนะครับก็ประมาณฝ่ามือนะครับ ก็ เยอรมันนะครับ ITT ตัวนี้จะเป็น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ อันนี้ผมก็ให้ดู เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับก็มีเสาอากาศแบบนี้นะครับ รุ่นนี้จริงๆมันก็ใช้ถ่านแบตเตอรี่ได้นะครับแล้วก็ใช้ จริงๆใช้ถ่านแบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เอามาแปลงใส่ ให้ใช้หม้อแปลงอะแดปเตอร์แล้วนะครับก็คือไฟหกโวลต์นะครับตัวนี้หม้อแปลงลูกเบ้อเร่อเลยนะครับ ก็เราไม่ต้องใช้ถ่านแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูด้านด้านข้างนะครับด้านข้างจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับแล้วก็อันนี้เลื่อนเลื่อนสถานีนะครับตัวนี้เป็นตัวหมุน ด้านใต้จริงๆตรงนี้ก็ใส่ถ่านนะครับถ่านแบตเตอรี่นะครับแต่ว่า ตอนนี้ก็เป็นหม้อแปลงแล้วนะครับ รุ่นมันมันหายไปนะครับอะไรยี่สิบหกไม่รู้นะครับก็ดูไม่ชัดละนะครับ รุ่นมัน อ่าเนี่ยนะครับด้านด้านใต้อ่าดูด้านหลังนะครับด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็มีตัวสวิตช์เลือกนะครับตัว U ข้างบนก็คือ เอฟ เอ็ม นะครับตัว M ข้างล่างก็คือ เอ เอ็ม นะครับตัวนี้เสียบหูฟังได้นะครับ ก็หลักๆก็จะมีเท่านี้นะครับรุ่นนี้ เล็กกระทัดรัดน่ารักดีนะครับ ก็เดี๋ยวมาทดสอบฟังกันดูนะครับตัวนี้ ก็คือต่อกับหม้อแปลงอะแดปเตอร์ไว้แล้วนะครับเวลาไปไหนก็ไปด้วยกันนะครับไปคู่เลยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมามาทดสอบฟังดูนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ให้ดูทั้งภาค เอฟ เอ็ม แล้วก็ เอ เอ็ม เลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็ ตอนนี้ก็จะมา เปิดทดลองให้ฟังดูนะครับ ปกติของเยอรมันเนี่ย ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับความถี่มันจะไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดนะครับก็จะถึงประมาณหนึ่งร้อยสี่นะครับ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า ประมาณแถวนี้นะครับมันจะไม่ถึงหนึ่งร้อยหกด้วยนะครับ แต่ด้านล่างถึงนะครับด้านล่างก็ แปดสิบเจ็ดจุดห้า นะครับแต่ด้านบนจะไม่ค่อยถึงนะครับ อันนี้ก็คือวิทยุเยอรมันไม่ว่าจะเป็นวิทยุหลอดหรือ วิทยุหูหิ้วยังไงก็แล้วแต่นะครับมันจะไม่ถึงนะครับ แต่บ้านเรามันเป็นคลื่นหนึ่งร้อยแปดนะครับ ก็เดี๋ยวมาทดสอบฟังดูนะครับ เอฟ เอ็ม ก่อนนะครับ
ที่จะไปสนุกกับเครื่องดื่มมอลต์บัดไวเซอร์ ศูนย์จุดศูนย์ Presents นนท์ อี พี ศูนย์หนึ่ง ทะเยอทะยานคอนเสิร์ต เพราะนนท์โตแล้วทำคอนเสิร์ตเองได้
ไม่มีเธอยืนอยู่อีกแล้ว
ศาลา ที่สี่แยก ขุดสระน้ำ ทำสะพาน แล้วก็ขยายงานออกไปเรื่อย
สู้ๆแล้วก็ผ่าน วิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า
ห้าล้านบาทต่อการรักษาครั้งใดครั้งหนึ่ง หรือ Elite Health Plus คุ้มครองตั้งแต่ ฟังคลื่น เอ็ม เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดนายโรง ดอท คอม
ขอบคุณมากครับ จ้า
เมื่อเราได้รวมตัวมาเล่า
กายกันนะคะ การเดินช้าสระเร็วค่ะ
แย่ครับ
ผมไม่ต้องขอมตินะเดี๋ยวผมจะ ทบทวนนิดหนึ่งเพราะว่าทั้งสองฝ่าย ทั้งประธานกรรมาธิการ ทั้งผู้แปรยติ ขอโทษไม่ใช่ทั้งผู้อภิปราย ต่างต้องการที่จะแยกอันนี้ผมขอไล่นิดนึง
ครับอันนี้ก็เป็นภาค เอฟ เอ็ม นะครับก็เดี๋ยวมาลองดูภาค เอ เอ็ม นะครับเราก็เลือกสวิตช์ selector ไปที่ เอ เอ็ม นะครับ
แล้วเป็นไงอ่ะ โอเคจ้า แล้วก็มีให้เลือกเฉดสีเลยนะ อืม ดีจัง โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆไม่เสียแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิล
Up and down up เดี๋ยวนี้เขามีแต่ up and up
ราชการตำรวจระดับผู้บังคับการขึ้นไป วาระประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับการพิจารณา
สุดขั้นต่ำเพียงหนึ่งพันบาทยิ่งฝากนานก็ยิ่งคุ้มแถมยัง ยิ่งฝากนานก็ยิ่งคุ้มแถมยังถอนจำเป็นรับดอกเบี้ยตามระยะเวลาที่ฝากจริงนึกถึงออมนึกถึงธนาคารออมสินเงินฝากได้ up and up ดอกเบี้ยสูงแบบนี้พลาดไม่ได้แล้ว สอบถามโทรหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสัง
ลงมติเป็นแต่ละ
หกเจ็ดแปด นะครับผมเอาตามนี้นะครับ
เวอรี่หมวดสุขภาพตรวจสอบสิทธิสปสชสิทธิประกันสังคม รับชุดตรวจ เอ ที เค หมวดลงทุน Wallet สปมคุณ Google Wallet และซื้อสลากดิจิทัลแปดสิบบาทขึ้นเงินได้ทันที แอปเป๋าตังภายใต้นโยบายภาค
แต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้ สอบถามโทร เปลี่ยนปีหนึ่งปีตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้เท่านั้นสอบถามโทรหนึ่งหนึ่งห้าสาม
ถล่มกรุงโซลเกาหลีใต้หนักสุดในรอบ แปดสิบ ปี น้ำท่วมสูงทะลักลงสถานีรถไฟใต้ดิน ขณะที่บ้านเรือนรถ
ก็ให้บุญกรเหล่านี้นอนลง แล้วก็เอาเสื่อลำแพนมาปูคลุมนะคะ ไม่ให้เห็นเป็นผู้คน แล้วก็ให้ช้างเดินไปเหยียบนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็คือทดสอบระบบ เอ เอ็ม นะครับ ก็ผมก็ลองให้ดูนะครับ ทั้ง เอฟ เอ็ม และ เอ เอ็ม นะครับ เป็น ITT SCHAUB LORENZ นะครับ ของเยอรมันนะครับ ก็ยังรับฟังได้ดีอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ